เล่าสู่กันฟังคลิปที่สามนะคะ หลังช่วง ปลายปีมาปีใหม่ปีนี้วันที่สี่นะคะ ก็ยังไม่ได้ออกไปไหน บางคนเพื่อนๆก็จะบอกว่า เอ่อ เที่ยวปีนี้ก็คือลงมาจาก เอ่อ ห้องนอน แล้วก็เดินเที่ยวไปที่ห้องครัว แล้วก็เดินเที่ยวไปที่ห้องน้ำ แล้วก็เดินมาที่ห้องอาหาร แล้วก็ทานอาหาร แล้วก็เดินเที่ยวไปที่ห้องรับแขก ก็เดินวนอยู่อย่างนั้น แต่ว่ายายอ้วนไม่ ไม่ยอมเดินวนอยู่แค่นั้นนะคะ นอกจากมาเดินรอบบึงแล้วเนี่ย ก็ เล่าต่อเนาะ จาก คลิปที่แล้วว่า ขากลับจากเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ จะไปต่อตามที่ตั้งใจ ตามที่ตั้งใจว่าจะไปที่บนสะพาน บนสะพาน อืม ตากสินเพื่อที่จะดูพลุได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่ง อ่า ไอคอนสยามและทั้งฝั่งเอเชียทิกนะคะ ก็ไปไม่ถึงหมดแรงแล้ว ก็เลยพากันกลับ ก็เดินข้ามนะคะ เดินมาจากด้านหลังของบิ๊กซี ข้าม ข้ามคลองแสนแสบ เลี้ยวซ้ายไปทางสี่แยกประตูน้ำ ข้ามไปทางฝั่งแพลทินัม แล้วก็ข้ามสะพานลอยจากหน้าแพลทินัมไปฝั่ง ฝั่งตลาดประตูน้ำ แล้วก็เดินเลียบไปจนถึงโรงแรมอินทรา ก็ไม่มีรถเมล์ เออ เราก็คิดว่า อืม หรือว่าเราจะเดินไปขึ้นที่ Airport Link แล้วก็ไป ไปต่อสายสีเขียว สายสีเขียว แล้วก็ต่อสายสีชมพูก็จะถึงบ้านเรา แต่ เราก็ อืม คิดว่าลองดูก่อน พอไปตรง ใต้ ใต้ รถ เอ่อ ใต้ สะพาน รถไฟฟ้านั่นแหละ ใต้ทางรถไฟฟ้า เอ่อ สาย Airport Link นั่นแหละ ก็มีรถเมล์สายหนึ่งจอดก่อนหน้าเราเนาะ เราก็เราก็ไปไม่ทัน ก็จำไม่ได้ว่าสายอะไร ก็น่าจะไปอนุสาวรีย์ คือใจเราจะไปอนุสาวรีย์เพื่อไปต่อรถ หนึ่งหกหก ถ้า หนึ่งหกหก ไม่มี ก็มีสายที่ว่าเนี่ย สาย อี เจ็ด อะไรสักอย่างเนี่ย สายรถเมล์สีแดงซึ่งถูกมากนะคะ ค่ารถราคาเต็ม ผู้ใหญ่คือน่าจะเป็น สิบสอง บาท เพราะว่ายายอ้วนน่ะจ่ายครึ่งราคาก็แค่ หก บาทนะ แล้วก็ หลานชายก็ไม่ต้องเสีย หลานสาวหรือลูกบุญธรรมเนี่ยก็เสียราคาผู้ใหญ่เต็มเนาะ ก็แค่เท่าไหร่อ่ะ สองคน คือสามคนนั่นแหละ สามคน ยี่สิบบาทมีทอนสี่บาทอ่ะทุกคน ถูกมากนะ เราก็เดินไปเรื่อย เดินข้าม ข้ามแยกตรงที่ จะไปทางถนนศรีอยุธยานะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปศรีอยุธยา ถ้าตรงไปก็จะไปทาง อนุสาวรีย์ ทาง ทางซอยรางน้ำ ก็ข้ามแยกไป ก็หาป้ายรถเมล์ไม่มี เพราะว่าตรงนั้นก่อสร้าง เราก็ไม่รู้เนาะ ก่อสร้างยาวมาก ยาวเกือบถึงอนุสาวรีย์เลยอะ เราเดินเกือบถึง เกือบถึง ถึงอนุสาวรีย์เลยอะทุกคน แล้วปรากฏว่าพอข้ามเกือบจะถึง เกือบจะถึงสามแยกที่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปอนุสาวรีย์ถ้าตรงก็คือไปทางดินแดงเนาะตรงหรือเลี้ยวขวานิดๆน่ะไปทางดินแดง ปรากฏว่า อ่ามีรถเมล์มาแล้วก็รับเราด้วยสายอะไรนะจำไม่ได้สายนั้นก็ ก็ ผ่านอนุสาวรีย์ ก็ไปจอดตรงที่เราจะต่อรถหนึ่งหกหกหรือสาย เจ็ด อี เนี่ยพอดีพอดีเลย เราก็รออยู่รออยู่พักหนึ่งหนึ่งหกหกมาแต่หนึ่งหกหกเนี่ยพอลงที่เมืองทองเขาก็จะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปทางปากเกร็ดเพราะว่าตอนกลางคืนเขาไม่มีเลี้ยวมาทางศูนย์ราชการคือบ้านเราเนาะเราก็ไม่อยากจะต่อเราก็ไม่ขึ้น แล้วพอหนึ่งหกหกคันที่สองมาแต่ เจ็ด อี เนี่ยยังไม่มาเลยหรือ อี เจ็ด เนี่ยยังไม่มาเลย เราก็คิดว่าเราขึ้นหนึ่งหกหกไปก่อนเถอะไหนๆมันก็ มันก็ไปใกล้บ้านเราอยู่เราไปต่ออีกสายหนึ่งพอลงลงจากทางด่วนแล้วก็ต้องข้ามถนนแล้วก็ ต่อสายสีชมพูก็ได้รถไฟฟ้าหรือรถเมล์ก็ได้เนาะ แต่ว่าดีที่เขายังไม่ขายตั๋วเพราะรถยังไม่ออกเขาก็จะรอรอเวลาเนาะก็จะมีคนไม่เยอะเหมือนคันแรกคันแรกก็ คนเต็มแต่เราไม่ขึ้นแล้วคันนี้ก็ ยังไม่ไม่มาขายตั๋วเพราะว่า ยังไม่ถึงเวลารถออกเขาต้องปิดประตูก่อน รถเคลื่อนตัวเขาถึงจะมาขายตั๋วเราก็เลย พอดี สาย เจ็ด อี หรือ อี เจ็ด เนี่ยก็มาจอดเราก็เลยรีบลง และเกือบจะไม่ทันเพราะว่าเขาจอดแล้วเขาไม่ได้รอเขาจะออกเลยแต่พอดีเราไปลงไปขวางหน้าเขาโบกโบก เราก็ได้ขึ้นพอขึ้นเสร็จออกเลย แล้วปรากฏว่าโอ้โหขับยังกับบินเลยยังกับวัยรุ่นน่ะแป๊บเดียวมาถึงหน้าบ้านเราถึงซอยสิบสี่เลยค่ะท่านผู้ชมนี่แหละคือการเที่ยวปีใหม่ของ ครอบครัวของย่าอ้วนนะคะก็ไปกันแค่สามคนย่ากับหลานกับลูกบุญธรรมหรือหลานสาวก็ได้นะคะแล้วทุกคนล่ะไปเที่ยวที่ไหนบ้างเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเม้นให้ด้วยก็ขอบคุณมากนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ